ค่ะ
มากับใครคะ
มาจากกรุงเทพขับมาเองค่ะ
มาคนเดียว
ค่ะ อาจารย์สบายดีนะคะ
อุ้ย สบายดี ก็นี่มาจากกรุงเทพก็มาดูน้องแล้วก็จะกลับศรีสะเกษค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่จะไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวไปศรีเกษ
ไปศรีสะเกษใช่ไหม
ค่ะ
ว้าวบาไปส่งลูกสาว
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
วันที่สามสิบเจอกัน
เอ่อไม่
แม่ได้จองไหม
ไม่ จองไว้แต่อาจจะไม่ได้ไปค่ะ
อาจจะไม่ได้มาใช่ไหมว้าเสียดาย
ค่ะค่ะ <chuckles> แต่มีน้องๆ มี
อ๋อให้น้องๆก็มาแทนใช่ไหมอ่าจ้าสวัสดีจ้ะเป็นยังไงมาตอนไหนมาถึงตอนไหน
ค่ะคุณพ่อ ค่ะค่ะ มาถึงตั้งแต่ เอ่อ ทุ่ม
แม่มาคนเดียว
ทุ่มแล้วค่ะมาคนเดียว
อู้สุดยอด ยอมใจแม่เก่งมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ทำไมเก่งจังในชีวิตนี้เจ้านี่เก่งแห้งผู้หญิงเหล็กคนนี้นี่
ชินค่ะ ชินมากกว่า
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะ <laughs>
<laughs>
ขอบคุณค่ะ พ่อรู้จริง นี่ขยับมาอยู่ข้างๆแล้ว
ฮะเออแม่
ไม่หลงแล้วตามถูกแน่นอน
ฮะ แม่กาโม่ด้วยความรักใช่ไหม
<chuckles>
เออความรักทำให้เราขับรถมาถึงนี่
จ้ะ จ้า
บายจ้าสวัสดีจ้า
กันนะคะ ค่ะ
ไหนเอารถจอดอยู่ใส่
ฟังเนี่ย นี่ไง
ฮะ
ผมบอกมันเลย
ฮะ
อืม
ว่าจะไหนนะ
ฮะ บอครับครับที่อันนี้กันนะมันนี่บอกบ่ไหวให้เรานำไปเลย
เออ แม่เขาเก่งไม่ต้องห่วงเขาหรอก เออไป เราก็จ้ะหวัดดีจ้ะหวัดดีจ้ะนี่ก็นี่ก็บ่เก่งดอก อาศัยเพิ่นขับรถมาให้
เห็นบอกไอ้มีคนขับรถคนขับรถนอนอยู่ใช่ไหม
พูดอยู่ด้านนู่น ฮะ
คนขับรถคนขับรถมาไหมวันนี้
เอารถมา
อ่ะแล้วคนขับรถ
เอารถมาเพิ่นก็นอนอยู่ในรถตัวเนาะ
อ๋อโอเค
นอนเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาค่อยนี่นำเด้
เรานึกว่า นึกว่าคนบ่ได้
เออ ถ้าส่งอีหล่าแล้วก็สิเมือถ้าส่งอีหล่าแล้วก็สิเมือพุ่นติมื้อนั้นแหมลืมเว้าให้ฟังว่าสิแวะชุมแพบ้านอยู่ตรงไหนว่าสิแวะไปหาอยู่
หืม
ว่าสิแวะไปเล่นนำอยู่บ้านอยู่ผ่านชุมแพอยู่
นั่น
ไปภูผาม่านอยู่ ไปเลาะอั่นอุทยานแห่งชาตินะบ่เคยเห็นภูผาม่านก็เลยไปแวะไป
งามงาม
บ่รู้ว่าอั่นเขาหินปูนที่อำเภอสีชมพูนั่นเพิ่งจะเห็นบ่ซั้นละแวะแล้ว
ภูผาม่าน
เออ สวยเนาะ
ผาขาวแล้วก็เข้าไปนู่นเลย เข้าไปคุนหมิงเมืองไทยน่ะ
ข้างข้าวโอ้
ป่าหินงาม
ไปพุ่นพุ่นน่ะ เลย
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันภูกระดึงเขาบ่ทันเปิด
เลยภูกระดึงไปน้อยเดียว
เขาว่าวันที่ที่หนึ่งตุลาถึงจะเปิด เขาปิดอยู่
เนอะไม่ไม่มีปิดแต่ภูกระดึงเปิดตุลา
เพราะว่าเขาก็กะว่าจะลองขึ้นไป เพราะว่าตอนหนุ่มไม่มีเวลาสิไปยามเฒ่าสิไปยามเฒ่า
ขยับหน่อยครับ
เอา
ไปได้แต่ว่าต้องค่อยๆย่าง
เมื่อแล้วบ่ แม่นเอาไม้เท้าไปนำ พอนุ่นกลับแล้วบ่
เหนื่อยแล้วก็พักเหนื่อยแล้วก็พักไปเรื่อย
พอนุ่นแม่นบ่
ระยะทางแปดกิโลทางชัน
ทางชัน
ห้ากิโล
ที่ไหนอ่ะ
ภูกระดึง
ไม่เคยไปสักทีเกิดมาตั้งหกสิบหกปีแล้วไม่เคย
ไปถึงซัมแฮกก็นั่งทำใจก่อนว่าจะไปต่อหรือจะลง
พอกันส่งอีหลา บัดนี้มากับไผพ่ออาชิตะมาคนเดียว
หกดูก็เดินสบายสบาย
อ๋อมา โอ้
กลับครับ
โชคดีโชคดี
อยู่ไกลบ่
ไปส่งอีหลาพุ่นไปเบิ่งไป บ่ได้ส่งบ่ได้บ่ฮอดบ้านแล้ว
แม่กลับเลยแม่นบ่
ก็จะกลับเดี๋ยวจะไปเอิ้นเพิ่นรถอยู่ทางพุ่นต้องโทรศัพท์เอิ้นไป
อาจารย์กลับ <laughs>
อีหลาไปชิลีเลยบ่ ว้าว
เปิดช่องกันไปเนี่ย มีน้ำหวานเปิด เดี๋ยวให้พ่อหน่วยเปิดให้ จะได้พ่อพ่อแม่แม่จะได้มีช่องทางติดตาม แล้ว หมดแล้ว
แม่อยู่ไหน แม่อยู่นู่น
ไปเดินทางปลอดภัย <laughs> ทาง
เอาคือแต่ลิโตแท้พอพูด
น้ำหวาน
ให้น้องหมิวถ่ายด้วยหน่อย
โอเคครับ เดี๋ยวพี่เขาถ่ายรูปลูก
กว่า กว่า กว่าจะได้กลับแม่กะโม่
ครับผมมาจากแก ได้เรือบ่
แป๊บนึงนะแป๊บเดียว ไม่เกินห้านาที
โอ้ยไม่หรอก
บอกน้องยังถ่ายมาไหมยัง
บอกบอกไม่แต่ที่ไหนบอกขอบคุณเดี๋ยวขอโอกาส
อ่ะ
ที่บอกเขาว่าแม่เก้าโป๊
แมน
บอกดอกขนาดพ่อยังมาเนาะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนาะ อุ้ยอันนี้ได้อยู่บอกไม่รู้เมื่อกี้บอกอย่างไร บอนางเอกโลกสอง
อ่า
ค่ะเจ้ามามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูปไป เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวรูป
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
ใจหลายเร็วครั้งเร็วเนี่ย
ได้บ่จอด
ไม่
เจ้ากันเนี่ย
กระพูดกระพูด
ตีท้ายใกล้โอ้
ซุ่มของหูดัง
เดี๋ยวเนี่ยเบิ่งลูกเพิ่นเออเบิ่งพ่อเพิ่นก็นี่
ไม่เห็นแต่หูดัง
ปลอดภัย
ไปลูกไป จะไว้สัก นี่พ่ออีกเราใช้เสียงไม่พัชรีหาพ่ออีกเอามิกซ์เด้อ ตอนนี้กำลังดังเลย เอาตื่นถึงเฮ็ด อันนี้กำลังมาอีกคลิปนี้
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเดินทางปลอดภัย
เก็บไปเป็นทีละทึกเก็บไปดีๆได้ละก็อกอ่ะ
จะถอดไปใส่หรอ
อ๋อนี่ได้พ่อเอกอ่ะ
เอาพ่อเอกไปใส่
เห็นไหมนักเขินนั่นแหละพี่อินโมแล้วเขิน หนูหนูถ่ายกับพี่
ถ่ายคลิปต่อดีกว่า
ขอบคุณเลยครับคนเป็นดีสบายดีจ้ะ เดี๋ยววันที่สามสิบบอกกัน
ถ่ายน้ำเขาอยู่ตี
มันเป็นไทยละลูก ไปเป็นไทยนั่นเลย
อ้าวจารึกไว้นี่ลืมลืม add ไลน์ไว้
ครับผม
ลืม add ไลน์ไว้จะไปเที่ยวพิจิตรเด้อ
ได้ครับได้ครับ
ไม่ว่าได้ว่าเรียนได้นี่ เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก
กลับสีเกตเลย
งานแข่งเรือยาวปีนี้ไม่มีวัด
ฮะ
จะได้วัดหลวงไม่มีแข่งเรือยาว
มีมีมีพ่อหลวงอยู่เชียงใหม่ พี่ชายพี่ชาย หลายคนแต่ว่ามันหมดรุ่นเนาะจำกันไม่ได้ใช่เขาเสียชีวิต
ไลน์กันไว้ก็ได้เนี่ย ไลน์มา
พี่น้อง
เอาไลน์นี้
เข้ามาอยู่นะ
กลับแล้วค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ตาพ่อเอก
เดินทาง
จ้าเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ คนลุก แม่ สาวให้จับมือ ก็ไม่รู้ใจกันเราไม่กล้าเห็นคนเยอะ ว้ายสอนเนาะ นี่ก็ เป็นกำลังใจให้น้ำหวานเด้
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณแม่นะคะ
ครูลี เจ โอ วัน ลูกศิษย์บอสโจถ่ายคลิปเรียนกับบอสโจจ้ะ นี่แหละ พวกหนูนั่นแหละจะได้โปรโมทไปเรื่อยๆจ้ะ <laughs> ส่งลูกสาวขึ้นรถก่อนจ้ะ ข่อยเราขนลุก จับมือลูกสาวข่อยขนลุก
ไป
รู้ว่าเราอยาก เดินมา นี่
เดี๋ยวก็
มาฝาก พากันไปหาของกินบ๊วยเป็นอะไร นี่ไม่ได้สั่งลูกตัวเองต้องสั่ง ไอ้บ๊วยคืนชีพนะกินแล้วก็คืนชีพ
เหรอ นี่เลย
อมแล้วคืนชีพ
เอามานี่ add ไลน์มาเอารถหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถ
โอ้ย
รถหลัง
ดับแมว
รถหลัง
โอ้ยเขา
มาแทงนี่อาจารย์ไปไหนล่ะ
อ่ะ
add ไลน์ไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว add ไลน์เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว คุณแม่กลับคนเดียว
ขวดเดียวบุก
รถอาจารย์มอนอาจารย์มอน
ขวดเดียว
อ้าวเขาก็จะกลับแล้วเนี่ยดิ ไปเด้อ
ตอนนี้เลยค่ะพี่น้อง
แล้วเจอกันสวัสดีจ้าบ๊ายบายอีกครั้งหนึ่งจ้าสวัสดีจ้า ไปเด้อ เดี๋ยวน้ำก้นเดี๋ยวน้ำก้น โอเคโอเค
มานี่อ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อน ลงก่อน
เปิดไลน์
ไปน้องแก้ม มื่อนี้สิตีอยู่ หัวหนูน่ะติดอยู่ในขีดแม่เบิดเลย แม่ขี้ข้านเอิญ
หนูเหรอ
ใช่หนูระวังรถลูกระวังรถมื่อนี้แม่เกือบเกือบสองรอบเลย ได้ไหม
เพราะว่า
ขึ้นตรงไหนวะ
พ่อสั่งมา
ขึ้นตรงไหน
ไปว่าเขาบอก